แต่งงานกับพี่นะพลอย
แต่งเลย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 
เออ คือว่า
ทำไมอ่ะพลอย หรือว่าพลอยไม่รักพี่เลยไม่อยากแต่งงานกับพี่อ่ะ
พลอยรังเกียจลูกชายแม่ก็ไม่เป็นไรนะ เราไปกันเถอะ ถ้าเขาไม่สนใจอ่ะก็ไม่ต้องไปง้อเขาหรอก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือว่าฉันยังไม่พร้อมอ่ะ เรายังไม่เคยใช้ชีวิตกันแบบสามีภรรยาเลยอ่ะถ้าอยู่กันไปแล้วรับกันไม่ได้เนี่ย กลัวจะเสียเวลาเปล่านะคะ
นี่ คิดจะอยู่ก่อนแต่งอย่างนั้นเหรอ ผู้หญิงดีๆที่ไหนเขาทำกันอะ อ๋อเออแม่หมายถึงว่ามันไม่เหมาะอะจ้ะ
พลอย พี่อยากใช้ชีวิตร่วมกันกับพลอยจริงๆนะ
งั้น เรามามั่นกันไว้ก่อนดีไหมคะ
ได้จ้ะ พี่ขอบคุณพลอยมากนะ
โอ๊ย โอ๊ย
แม่
โอ๊ย
แม่แม่เป็นไรหรือเปล่าครับ
แม่ปวดหัวนะจ๊ะ
งั้นเดี๋ยวผมพาแม่กลับบ้านนะครับพลอยไว้เจอกันใหม่นะ
เอ้าเอาพี่โจ แล้วอาหารที่เพิ่งสั่งไปล่ะ อะไรวะ
ฉันเตือนเธอแล้วนะ ก็ยังจะตกลงมั่นกับมันอีก อยากมีชะตากรรมเป็นลูกสะใภ้โดนรังแกเหมือนฉันหรือไง
เธอเป็นใครฉันก็ไม่รู้จักแล้วจะให้ฉันเชื่อได้ไงล่ะ พี่โจอ่ะเขานิสัยดีจะตาย แม่เขาก็คงดีเหมือนกันถึงได้สอนลูกชายได้ดีขนาดนี้
แต่ว่าเธอไม่ใช่ลูกเขา ต่อให้เธอประเสริฐขนาดไหน เขาก็ไม่เห็นค่าเธอหรอก เธอคบกับมันมา เธอก็น่าจะรู้ดีนี่ ว่าสองแม่ลูกนั่นน่ะแปลกประหลาด ไม่เหมือนครอบครัวอื่น
แต่ว่าฉันรักพี่โจนี่
ฉันเตือนแล้ว ถ้าเธอไม่เชื่อ เธอก็รอเจอกับตัวเองแล้วกัน แต่ก็ระวังหน่อยนะ ถ้าเจอดีเมื่อไหร่ก็โทรมาอะ
เจอก็เจอสิ คนอย่างฉันอะไม่ยอมคนอยู่แล้ว
กลับมาแล้วครับ
โจลูกแม่ แล้วนี่ อะไรกันอะหอบข้าวหอบของมาทำไมอะ
อ๋อพลอยเขาจะย้ายมาอยู่กับเรานะครับแม่พวกเราสองคนอยากลองใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาดูครับ งั้นเดี๋ยวพี่เอากระเป๋าไปเก็บให้นะ
จ้ะ
นี่ ภรรยาที่ดีอ่ะ ต้องทำงานบ้านเป็นด้วยนะ ไม่ใช่งอมืองอเท้าเกาะผัวกินอยู่บ้านไปวันๆอ้าว
สบายมากค่ะแม่
เฮ้ย เท้าลั่นน่ะ
ใครเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
แม่
โอ๊ย
แม่
โอ๊ย
แม่เป็นอะไรหรือเปล่าครับลุกขึ้นก่อนนะแม่
โอ๊ย ก็ พลอยนะสิแม่ใช้ถูบ้านแค่เนี้ยไม่พอใจเตะน้ำทิ้งกระจายไปหมดเลย จนแม่หกล้มเนี่ยลูก
ไม่ใช่อย่างนั้นนะพี่โจ เมื่อกี้จู่ๆแม่ก็เตะถังน้ำแล้วก็ลื่นล้มเองอะฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
คนบ้าที่ไหนจะแกล้งหกล้มให้ตัวเองเจ็บตัวล่ะ โอ๊ยโจแม่เจ็บเอวอ่ะลูกพาแม่ขึ้นไปพักหน่อยได้ไหม
ครับแม่พลอยถูพื้นให้แห้งนะเดี๋ยวมีคนมาลื่นอีก ไปแม่
อะไรวะเนี่ย หรือว่าที่ผู้หญิงคนนั้นเตือนเราจะเป็นเรื่องจริง หืม นี่มาวันแรกก็เริ่มเลยเหรอ
เหมือนเข้าห้องหอเลยเนาะ
แม่มาแล้วจ้ะลูก
แม่
แม่ ทำไมแม่ถึงมาห้องนอนหนูกับพี่โจล่ะคะ
ก็โจอ่ะเขาติดนอนกอดแม่ถ้าเขาไม่ได้กอดแม่นะเขานอนไม่หลับหรอก ใช่ไหมครับโจ
ใช่ครับ แต่วันนี้ผมนอนกอดพลอยก็ได้ครับแม่
ไม่ได้ ยังไม่ได้แต่งงานกันเลย คนที่เสียหายอ่ะคือพลอยนะ ไม่ใช่โจ นี่แม่หวังดีนะ
จริงด้วยครับ ขอบคุณนะครับแม่ งั้นแม่ขึ้นมานอนเถอะ ฝันดีนะครับพลอย ฝันดีนะครับแม่
หนูเป็นคนนอนดิ้นนะคะแม่ ถ้าแม่ทนไหวเนี่ยก็ฝันดีนะคะ
เฮ้ย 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 หนังบ้าเอ้ย อีนี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ก็ ซักผ้าไงคะแม่
นี่ แกเอาเสื้อผ้าของฉันซักรวมกับของชั้นต่ำของแกอย่างนั้นเหรอฮะ
ก็ หนูโตมาคนละบ้านกับแม่ คนสอนก็คนละแบบกันอะ ถ้าหนูทำอะไรไม่ถูกแม่ก็สอนหนูสิคะ ไม่เห็นต้องพูดแรงด่าว่าหนูเป็นของชั้นต่ำนี้เลย
แต่ฉันพูดความจริงถ้าแกรับไม่ได้ก็เลิกกับโจแล้วก็ไสหัวกลับบ้านแกไปสิ
หนูไม่เลิกค่ะ จนกว่าพี่โจจะได้เห็นท่าแท้ของแม่
น้อยอีพลอย อีเด็กเมื่อวานซืนคิดจะลองดีกับฉันอย่างนั้นเหรอ
แล้วแม่จะได้รู้ ว่าแม่เล่นผิดคน ฮัลโหล ฉันเจอดีแล้วล่ะ เธอช่วยมันเป็นกล้องวงจรปิดให้ฉันหน่อยนะ ไหนลองชิมสิว่าฝีมือเราเนี่ยตกหรือยัง
มารยาทมันคงสอนกันไม่ได้จริงๆอะนะ ถึงได้กล้ากินก่อนแม่ผัว
หนูแค่ชิมเฉยๆค่ะแม่ เผื่อว่าในกับข้าวเนี่ยมันจะมียาพิษ แม่จะได้อยู่รอดค้ำฟ้าเพื่อที่จะอยู่ขัดขวางผู้หญิงให้โจไงคะ
นี่หลายครั้งแล้วนะ ที่แกทำนิสัยต่ำๆแบบนี้ใส่ฉันอะ
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันเลยเหรอ
นี่สำหรับที่แกใช้เท้าซักผ้าฉัน
มันจะเกินไปแล้วนะคะแม่
ฉันไม่ใช่แม่ของแก สะอิดสะเอียนคำนี้จากปากของแกเต็มทนแล้ว
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย วันนี้กูจะเปิดโปงอีป้ามหาภัย
โอ๊ย พลอยอย่าตบแม่พลอย โจ ช่วยแม่ด้วยโจ
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
พลอย
โห นอกจากจะแสดงเก่งแล้วเนี่ย ยังคิดบทเก่งอีกนะคะ
เฮ้ยแม่ ทำไมหน้าแม่เป็นแบบนี้ พลอย นี่มันเกิดอะไรขึ้น
พี่เพิ่งเข้ามา ยังไม่รู้ความจริงพี่ก็เลือกข้างแล้วเหรอ
ก็ดูจากสภาพแม่สิ พี่ไม่คิดเลยนะว่าพลอยจะเป็นคนแบบนี้ ดีนะที่พี่ยังไม่แต่งงานกับพลอย
พี่รู้บ้างไหม ว่าแม่พี่เนี่ยตอแหลเก่งแค่ไหน แม่พี่ต่างหากที่ตบหน้าฉัน แล้วก็ตบหน้าตัวเองเอาข้าวเทใส่ตัวเองอย่างกับคนบ้าเพียงเพราะอยากจะให้ฉันเนี่ยเลิกกับพี่
ไม่จริงนะโจไม่ไม่จริง
จริงค่ะ ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
หวาน หวานหายไปไหนมา
นี่แกกลับมาได้ยังไงเนี่ยนางหวานเอาโทรศัพท์มาดิเลยนะ
หลักฐานขนาดนี้ พี่จะเลิกเป็นลูกไงที่เชื่อฟังแม่พี่ แล้วตาสว่างยอมรับความจริงได้หรือยัง
ที่ฉันต้องหนีไป แล้วไม่บอกลาสักคำก็เป็นเพราะว่าแม่ของพี่อะทำกับฉันเหมือนที่เขาทำกับพลอยนั่นแหละค่ะ
นี่พวกแกรวมหัวกันอย่างนั้นเหรอ โจ โจเห็นไหมว่าพวกมันหลอกโจไม่มีใครรักโจเท่าแม่หรอกลูก
ที่ผ่านมาพี่ก็เห็นว่าแม่พี่พยายามคั่นกลางระหว่างเรามาโดยตลอด แล้วแม่เนี่ยก็เป็นหนักขึ้นเรื่อยๆแต่ฉันก็สู้ เพราะว่าฉันไม่ใช่คนหัวอ่อน แม่ผัวอย่างแกเนี่ยมันก็ต้องเจอลูกสะใภ้อย่างฉัน
โจเห็นไหมว่ามันลามปามแม่ แม่ถึงไม่อยากให้โจแต่งงานกับมันไง แม่พยายามปกป้องโจ โจก็รู้ ว่าแม่หวังดีกับโจที่สุด โจเลิกกับมัน แล้วไล่มันออกมาจากบ้านซะ
แบบนี้เขาไม่ได้เรียกว่าหวังดีครับแม่ เขาเรียกว่าก้าวก่ายในชีวิตผม ผมพยายามที่จะหาคนที่ดีที่สุดเพื่อเข้ากับแม่ได้ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะ ว่ามันไม่ใช่เพราะคนอื่น มันเป็นเพราะแม่
โจ โจไม่เคยพูดแบบนี้กับแม่เลยนะนี่เป็นเพราะพวกมันใช่ไหมโจถึงได้ดื้อกับแม่แบบเนี้ย
โทษตัวเองบ้างเถอะป้า ว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำลายชีวิตลูกตัวเองอยู่ แต่ก็เอาเถอะ ไม่ว่าพี่จะเลือกใครเนี่ย ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป
หุบปาก เลิกเป่าหูลูกฉันสักที
ก็ดูเอาเองแล้วกันนะพี่โจ พี่จะเลือกใครก็คิดดีๆแล้วกัน ไปกันเถอะหวาน
กรรมที่ทำลายชีวิตคู่คนอื่นเนี่ย สุดท้ายมันก็จะไม่เหลือใครแบบนี้ละค่ะ
ไม่นะโจ โจต้องเลือกแม่สิเรามีกันสองคนแม่ลูกนะ
พ่อเถอะแม่
ได้ ถ้าโจเลือกมัน โจก็ไปแต่ตัว อย่าหวังว่าจะได้อะไรจากแม่อีก
ได้ ผมขอบคุณแม่มากนะครับ ที่เลี้ยงผมมาเป็นอย่างดี แต่ตอนเนี้ย ผมขอชีวิตผมคืน
ไม่นะโจ โจ โจ แม่ยอมแล้วลูก